พูด ผมไลฟ์สดเนี่ยคนดูผมสองหมื่นแต่คนดูคุณห้าแสนเจ็ดแสน คุณได้ประโยชน์ผมไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นะครับผมไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นะ แต่ผมมาไลฟ์พบกับ ชาวบ้านนะครับ ไอ้ใครที่จะไปแจ้งความผมใช่ไหมครับ มาเลย แจ้งเลย แจ้งเลยมึงไปดำเนินคดีไปฟ้องเลย นะครับไปฟ้องเลย ผมเป็นนักกฎหมาย รับราชการมาสี่สิบสองปี ผมรู้ว่า ผมควรจะสู้กับใคร ผมรู้ว่าอะไรที่จะทำให้ผมติดคุกติดตาราง นะครับ คุณรีบไปแจ้งไป ไปนั่นเลยนะครับ คุณรีบไปฟ้องผมเลยนะเดี๋ยวจะขาดอายุความ อายุความมันสามเดือน นะครับ ผมรู้ว่าคุณรวยกว่าผม มีทนายประจำยี่สิบสามสิบคน คุณบอกผมว่าคำว่าไอ้แก่ล้าหลังมากนี่คุณดูหมิ่นผมนะ แล้วบอกหัดเคารพสิทธิมนุษยชนของคนอื่นคุณหมิ่นประมาทผมนะแต่ผมไม่มีเงินจะ ไปดำเนินคดีท่านบนศาลแล้วครับกูจะไปแจ้งความปิล็อกอีกคนหนึ่ง แพ้ชนะไม่รู้นะครับ แต่ผม มองว่าคุณทำมาหากินทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน ผมไม่ ผมยังไม่โกรธคุณนะ ผมยังไม่โกรธคุณนะ นะครับผมยังไม่โกรธคุณนะ ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน คุณจะเป็นศัตรูกับผมก็ได้ผมจะได้ตามจิกคุณทุกเรื่อง อย่าคิดว่ารวยแล้วจะทำอะไรก็ได้ จะไปรังแกใครก็ได้ ไม่ใช่ นะครับ ไม่ใช่ คุณจะมาชี้แจงว่าคุณ ไม่มีรายได้ แต่ชาวบ้านเขาสูญเสียเงินไปแล้วนะครับ ชาวบ้านเขาสูญเสียเงินไปแล้วผมแนะนำชาวบ้าน ผมบอกไปว่าถ้าคุณคิดว่าคุณเสียหาย คุณก็ ไปพบพนักงานสอบสวนไม่เสียสตางค์ ไม่เสียสตางค์ครับ ไม่เสียสตางค์เอาความจริงไปเล่า ว่าเขาประกาศขายซองแดงมาอย่างนี้ และฉันก็เสียเงินไปอย่างนี้นะครับ ถ้าตำรวจเขามองว่าเป็นความผิดฐานฉ้อโกงเขาจะรับคดี นะครับ ถ้าตำรวจรับคดี ส่วนจะสรุปความเห็นฟ้องไม่ฟ้องเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน นะครับ ผมไม่ได้ยุให้ชาวบ้านไปแจ้งใครได้รับความเดือดร้อน ก็ต้องบอกชาวบ้านเขา นะครับ อย่ามาขู่กู นะครับไปฟ้องเลย ไปเลย นะครับ แล้วจะรู้ว่า คุ้มไม่คุ้ม แล้วจะรู้ว่าคุ้มไม่คุ้ม นะครับ จะพูดอะไรระมัดระวัง จะโพสต์อะไรเนี่ยให้คิดข้ามคืนก่อน นะครับ จะพูดอะไรระมัดระวังจะโพสต์อะไรคิดข้ามคืนก่อน นะครับ ที่ผมยังไม่ไปดำเนินคดีคุณเนี่ย เพราะผมเห็นใจคุณนะ เพราะคุณเป็นประเภทเดียวกับไอ้น้องที่ผมไปว่าหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ นะครับหรือคุณ จะ คิดยังไงผมก็ไม่เข้าใจคุณนะ ผมว่าน้องสองคนนะเป็นตำรวจใส่ชุดสีกากีคอพับซึ่งเป็นชุดปฏิบัติงานไปปราบปรามโจรผู้ร้าย ไปหอมแก้มกันอย่างนั้นนะมันผิดระเบียบผิดวินัย ระเบียบเขาก็ออกมาชัดเจน คนเป็นตำรวจ ก็ต้องปฏิบัติแต่ถ้าเป็นพิธีมงคลสมรส จะเป็นหญิงเป็นชายหญิงกับหญิงชายกับชายไปทำอย่างนั้นผมไม่ได้ไปว่า จะใส่ชุดขาวชุดอะไรผมไม่ได้ไปว่าจะไปหอมแก้มกัน ไม่มีใครไปว่า สังคมไทย กับผู้บังคับบัญชาเขามองมันเป็นประเพณี แต่ถ้าคุณลองใส่ชุดเจ้าบ่าวไป นะครับใส่ชุดเจ้าบ่าวไป ใส่ชุด กากีหรือชุดขาวไปไม่หอมแก้มไปจับจิ๋มเขาล่ะ หรือไปจับนมเขาล่ะ มันเหมาะไหม ต้องดูให้มันเหมาะสม ผมไปด่าลูกน้องผมดุลูกน้องผมผู้เสียหายคือตำรวจสองคนนั้น คุณมาเสือกเองอ่ะ ผมไม่ไปเสือกเรื่องของคุณแต่คุณมาเสือกผมทำไมอ่ะมาเสือกว่าผมทำไมอ่ะ นะครับ อย่าเสือกสิ คุณอยู่ในที่แจ้งผมอยู่ในที่มืด หาแดกไปอย่างนั้นน่ะดีแล้ว นะ มันก็เจริญหูเจริญตา นะครับ คุณไม่ได้ไปทำประโยชน์ให้ประเทศชาตินอกจากทำผลประโยชน์เข้ากับ ทางตัวคุณนะครับ ไปฟ้องเลยนะพรุ่งนี้มึงไปฟ้องเลยนะ จะได้สวนให้จุกจุก สวนดอกนี้จบแล้วมึงกับกูไม่จบ มึงกับกูไม่จบ ผมจะจิกทุกเรื่อง นะครับ เมื่อเช้าเนี่ย ผมรอให้คุณฟ้องผมก่อนนะ ผมโทรไปหาท่านจรูญเกียรติ นะครับจะโทรไปหาท่านจรูญเกียรติปานแก้วผมจะรวมผู้เสียหายสักร้อยคน รวมตัวกันไปแจ้งความดำเนินคดีคุณ ให้คุณสู้คดีทนายคุณเยอะนะ ทนายคุณเยอะนะ นะครับ ว่าลักษณะนี้มันผิดไหมผมก็ไม่รู้ ปัจจุบันผมก็เสียณมาเป็นชาวบ้านคนหนึ่งอะนะครับ ผมก็จะรวมนะครับเดี๋ยวผมจะมาขึ้นไลฟ์นะครับว่าใครซื้อซองแดงไปให้มาพบผมนัดเจอกันและรวมตัวกันไปแจ้งความนะครับ ผมไม่อยากไปทะเลาะกับคุณนะนะแต่อย่ามาขู่ อย่ามาขู่ นะครับอย่ามาขู่ ผมไม่อยากทำคุณผมบอกแล้วว่าไอ้ของคุณเนี่ยผมไม่ติดใจทนายความเนี่ยผมก็ไม่ติดใจนะครับ ไปติดใจไอ้หนุ่มเนี่ยที่มันด่า หนักหัวพ่อหนักหัวแม่อะไรเนี่ยนะครับ ไม่เข้าท่า ปกติผมก็ใจเย็นครับ ผมชีวิตผมไม่เคยโดนฟ้องนะ ชีวิตเรวัตไม่เคยโดนฟ้องนะครับพอผมพูดมันก็จะมีคนมาเข้าใจว่าเฮ้ยคุณไปขู่เขาหรือไม่ เรวัตไม่ใช่หมานะเว้ยที่จะไปขู่ใคร มีแต่ทำจริง นะครับ